เดี๋ยววันนี้พาชมห้องพัก เดอะพีโน Hotel ปากช่องค่ะพี่น้อง ห้อง สามศูนย์เจ็ด ห้องสามศูนย์เจ็ด เข้ามาก็จะเป็น ตู้เก็บเสื้อผ้า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ เดอะพีโน Hotel ปากช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอเค นั่นก็จะเป็น my husband
Hello.
อันนี้ก็จะเป็น โต๊ะวางของ นะคะพี่น้อง ที่นั่งทำงาน มีน้ำให้สองขวดแล้วก็กาแฟ เตียง เตียง single bed สองเตียงนอน
Mm. I sleep in the middle.
You sleep in the middle พญานิกนอนทางกลาง โอ้ darling
Yeah, I see.
เนี่ย อืม
I, that's why I told you it's like gallery hotel.
พี่น้องข้างนอก แนมเห็น mountain แนมเห็นภูเขาน้อยๆ เดี๋ยวมื้อจะค่อยจะพาออกไปเที่ยวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม อืม อยู่อำเภอปากช่อง เนี่ย
I need the second pillow.
วิววิววิวข้างนอก เนี่ยแหละค่ะ เดอะพีโน Hotel ปากช่องนะคะ คืนละ คืนละเท่าใดบ่รู้เดี๋ยวต้องถามพ่อใหญ่นี่ น่าจะ บ่อ่า อันจำบ่ได้ บ่แพงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พาพ่อกับแม่มาเที่ยว ปากช่อง เดี๋ยวมื้อนะคะเราจะพาเที่ยวกัน ปากช่องเขาใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง มาในแบบ โรงแรมที่ไม่แพงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีอาหารเช้านำ